สวัสดีครับวันนี้มาพูดถึง AI ตัวหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างเสียงเพลงได้ ปกติ บางคนบอกว่ามันไม่แปลกหรอก ตอนนี้ถ้าเราอยากจะเขียนเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ยังพอมีแอปมีอะไรช่วยได้นะครับมีแพลตฟอร์มที่สามารถช่วยเราพัฒนาเสียง ที่ใช้ในการ ทำ เพลงได้นะครับ อันนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าที่ น่าสนใจคือล่าสุดนะครับ ผมลองใช้ดูแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้ดีมากแล้วก็ตอบโจทย์มากจริงนะครับในเรื่องของการ เขาเรียกอะไรการพัฒนา creativity นะครับการสร้างสรรค์แล้วก็ความสนุกสนานแล้วก็เนื้อหา ด้วยนะครับและอาจจะเอาไปใช้ประโยชน์ในทาง ธุรกิจได้ด้วยนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็เป็น ad นะเป็น ad ที่ ถ้าทำเพลงสั้นๆเพลงโฆษณาอะไรสั้นๆอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถหยิบไปทำได้เลยนะครับ แอปนั้นคือแอปที่ชื่อว่า Suno นะครับ Suno S U N O Suno AI นะครับ Suno AI เนี่ย พัฒนา แอปพลิเคชัน ล่าสุดนะครับเป็นแอปพลิเคชัน แต่ว่าเราสามารถเข้าไปเว็บไซต์ แล้วก็ไปทดลองทำได้เลยนะครับ ตัว Suno เนี่ย เขา สามารถให้เราพัฒนาเพลงได้ประมาณ3รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือเพลงสั้นๆนะครับ ความยาวคลิปประมาณ1นาทีแบบที่2เนี่ย2นาทีนะครับแบบที่3เนี่ย เขาเรียกว่าเวอร์ชัน 3.5 นะครับ maximum เนี่ยประมาณ4นาทีนะครับ ทำเพลงนี่ไม่ใช่ ลักษณะของ การ เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนนะครับกระบวนการง่ายมากก็คือว่า ถ้าเรามีไอเดียจะสร้างเพลง รูปแบบไหนนะครับเราก็ <coughs> เขียนคอนเทนต์ที่เป็น เหมือนบทความก็ได้นะครับเขียนว่าเรา จะครอบคลุมเนื้อหาเรื่องไหนบ้างเช่นสมมติว่าวันนี้วันอังคาร เราตื่นตี 5อย่างเงี้ยนะครับเราก็ใส่มา today is Tuesday I wake up at 5 อะไรเงี้ยนะครับ I go to toilet ครับ I made a cup of coffee นะครับทำ <coughs> กาแฟแก้วหนึ่งนะครับ and I watch TV อะไรเงี้ย บลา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 ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปแล้วก็ ไอ้เวอร์ชันนี้นะครับ มันเป็นเวอร์ชันที่เราสามารถ custom เนื้อหาได้เลยนะครับ custom ก็คือว่า ทำตามที่เราชอบนะครับ เราชอบแบบไหนเราเขียนแบบไหนคอนเทนต์แบบไหนก็จะถูกเก็บเป็นคอนเซปต์ของเพลงไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาเลือกดนตรีนะครับ ไอ้ตัวดนตรีเนี่ย มันก็จะมีโหเป็น หลาย ร้อยรูปแบบนะครับ ซึ่ง มันจะมีตัว guideline ให้ว่าชอบแบบไหนชอบแบบป๊อปชอบแบบร็อกชอบแบบ ballad ชอบแบบ ambient ชอบแบบฮิปฮอปชอบแบบแรปอะไรเงี้ยใส่อะไรบ้างใส่กีตาร์ใส่ drum ใส่ beat upbeat ไหมอะไรเงี้ยนะจะเป็นแนวเพลงแต่ละแนวเพลงเราก็ใส่เข้าไปนะครับอยากได้แบบไหนก็ใส่เข้าไป ส่วนนักร้องเนี่ยเดี๋ยวเขาเลือกให้เราเองนะครับ พอใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเนื้อหาเรารู้สึกว่าเอ้ยมันจะเป็นเพลงได้ไงนะครับ ในใต้ตัวที่เราเติมเนื้อหาเข้าไป มันจะมีคำว่า generate lyrics นะครับ ก็คือมันจะสร้างเนื้อให้นะครับ สร้างเนื้อนี่ไม่ใช่มันสร้างออกมาเองนะครับ แต่ว่ามันจะเอาเนื้อที่เรามีนำมาปรับนะครับ ปรับโดยการใส่ให้มันมีความพ้องเสียงนะครับ ส่วนเนื้อหาที่เราใส่ไปเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น ท่อนสำคัญของมันก็จะยังอยู่นะครับ แต่ส่วนที่มันจะเติมเข้าไปให้ก็คือว่าตัวที่จะเสริมให้มันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น ตัวคำคุณศัพท์นะคำที่ บรรยาย ถึงสิ่งที่เราพูดนะเช่น พอพูดถึง แสงเนี่ย มันก็จะเติมคำว่า shine so bright นะครับ อะไรเงี้ยนะครับ shining so bright อะไรเงี้ย so high blah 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 ที่มันเป็นเสียงพ้องนะครับ แล้วมันก็จะ gen ให้ขึ้นมานะครับ จากที่ผมดูนะที่ผมลอง gen ดูนะครับ ตัวเนื้อหาเนี่ยถ้า สำหรับผมนะ คือเราเป็นมือสมัครเล่น แต่เราก็ชอบฟังเพลง เรารู้สึกว่ามันไม่ขัดหู ไม่ขัดหูเลยนะครับ แล้วก็ออกจะ เป็น เพลงที่ คล้ายๆกับเพลงที่มีอยู่ในตลาดด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ไม่ใช่การก๊อปนะครับ แต่ว่ามันดึงเอา เขาเรียกอะไร ข้อมูลที่มีอยู่ในโลกเนี่ยนะครับ ที่มันลักษณะคล้ายๆแบบนี้ครับ แล้วมันก็มาเทียบเคียงให้ แล้วก็ทำขึ้นมาเป็นเพลงนะครับ <coughs> เนื้อหาไม่ใช่แบบแค่คล้องจองกันอย่างเดียวนะครับ แต่โทนมันยังอยู่ โทนในเรื่องของความหมาย นะโทน ในเรื่องของความ คล้องจอง ในเชิงการประพันธ์เนี่ย ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นเพลงได้ในระยะเวลา ไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันสั้นๆนะครับ เช่น at 2 นาทีอย่างเงี้ยเป็นเพลง มันจะทำขึ้นมาให้2เวอร์ชันนะครับ คือหนึ่งเนื้อหาที่เราใส่เข้าไปเนี่ยพอมัน gen ออกมาเป็นเพลงเนี่ยนะครับ มันจะทำออกมาเป็น demo ให้เรา2 demo นะครับ เนื้อเพลงเดียวกันแต่ดนตรีต่างกันนะครับ โทนร้อง แตกต่างกันไป ซึ่ง เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือว่าพอมัน gen ออกมาแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถ ดาวน์โหลดเป็น audio ก็ได้นะครับหรือเป็นวิดีโอก็ได้ แล้วไปใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ อย่างฟรีๆนะครับ maximum 1วันเนี่ยเขาให้ใช้ได้ประมาณ 4 เพลงนะครับ ผมก็ตื่นเช้ามาผมก็จะ gen เพลง 1 เพลงเก็บไว้ <laughs> มันเป็นการ record ไง มันเป็นการ record สิ่งที่เกิดขึ้นและใส่ดนตรีเข้าไปนะครับ มันก็จะดูสนุกสนานให้เห็นพัฒนาการถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน สิ่งที่เราคิดแต่ละวันนะครับ ผมว่ามันเป็นการ สร้างไดอารี่ ด้วยเพลงที่น่าสนใจมากนะครับ หรือถ้าไม่เป็นเพลงเอาแค่ lyrics หรือเนื้อหามันเนี่ยครับ มันก็ น่าเก็บไว้ น่าเก็บเอาไว้ใช้นะครับ เอาขึ้น Facebook ไว้นะครับ เป็น private ส่วนตัวแล้วมาดูว่าเพลงเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ หรือถ้าในอนาคตเราอยากใช้ประโยชน์จากเพลง เราจะเอามาปรับก็ได้นะครับ ปรับในที่นี้ ให้มันเข้ากับสิ่งที่เราอยากเป็นอยากนำเสนออยากผลิต แล้วถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากทำเป็นอัลบั้มอะไรจริงๆนะครับ เราสามารถสมัครเป็นสมาชิก แล้วก็ gen เพลงได้ gen เก็บไว้นะครับ เป็นร้อยเป็นพันเพลงได้สบายๆเลยนะครับ บางคน นักแต่งเพลงแต่งทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ อาจจะได้ไม่มากเท่านี้ด้วยซ้ำไปนะครับในการบันทึกเป็นไดอารี่ สำหรับคนที่สนใจเรื่องการประพันธ์นะครับ ก็เราก็จะได้เนื้อหาได้ แนวคิดการประพันธ์เพลงที่เป็นเพลงภาษาต่างประเทศนะครับ เพลงภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับ ส่วนสำหรับคนที่ชอบเรียนรู้ภาษาเนี่ยอันนี้เยี่ยมเลยนะครับ ก็คือว่าเราสามารถเอาเนื้อหาตรงนี้ มา ศึกษานะครับ แล้วก็มาลองฝึก หรือ ลองร้องนะครับทำให้เป็นคาราโอเกะแล้วก็ร้องตามไปด้วย ฝึกทั้งการออกเสียงด้วยนะครับ ดีมากๆเลยครับ Suno.ai นะครับ ผมใช้ตัวนี้ อันอื่นจริงๆมันมีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่า ผมทดลองใช้แล้วผมยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเขามากเท่าไหร่ แต่ว่า Suno เนี่ยผมทำ ในเบื้องต้นเนี่ย แค่มันสามารถ สร้างผลงานเพลงที่ เนื้อหาประมาณ 70-80%เนี่ยผมต้องการสื่อ ผมคิดว่ามันดีพอละ แล้วมันก็ช่วยได้นะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ ทุกวันนี้ AI ไม่ใช่แบบว่า มันทำอะไรได้บ้าง แต่มันอยู่ถึง stage ที่ว่าเราอยาก จะให้มันทำอะไรแล้ว นะครับ มีนัก future นักอนาคตศาสตร์นะ เขาพูดอย่างนี้นะครับ ชื่อ ลีออนฮาร์ดนะครับเขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเขาเป็น keynote speaker งานพวกเทคโนโลยีเขาบอกว่ามันถึงยุคนั้นแล้ว ถึงยุคที่บอกว่าอย่าถามว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ถามว่าเราอยากได้อะไรจากมันนะครับ แล้วเราก็ทำสิ่งนั้นออกมาโดยใช้มันเป็นเครื่องมือนะครับ มันแทนคนไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่คน นะครับ แต่คนสามารถให้มันทำอะไรก็ได้ที่คนต้องการในเบื้องต้นนะครับ อันนี้คือ Suno นะครับแล้ววันหลังถ้ามี AI ตัวอื่นที่ผมรู้สึกว่าเออมันดีนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ